สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ เดอะ พิตต้า วิลเลจ สระมรกตจังหวัดกระบี่ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าที่นี่มีคิงคองทั้งหมดกี่ตัว แล้วบรรยากาศรอบๆจะเป็นยังไงบ้างนั้นไปดูกันเลย การจุดถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาฝนตก นกเปียก <laughs> ขึ้นไม่ได้ นกอะไรคะ
นกกาเหว่า
ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
สวยมากเลยค่ะ
นกในวรรณคดีไทยหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปดูคิงคองตัวอื่นต่อนะคะ
ครับ
นางเอ็นด้วย
เป็นไรน้องไง
มันเป็นชิงช้า ตกใจค่ะ
ตกแล้วเมื่อกี้
เกือบตกค่ะ เกือบตก
อ๋อ อันนู้นเป็นอะไรฮะ
ตอนนี้กำลังจะบินแล้ว <laughs> ทุกคนแป้งกำลังจะบินแล้วค่ะ ระวังลื่นนะคะ เดี๋ยวหนูตกลงมา ไปต่อค่ะ ทุกคนค่ะ พอดีเจอคิงคองตัวใหญ่เท่าทำเลยค่ะ ไปดูไปดูตามมาตอนนี้เราเจอคิงคองตัวใหญ่มากเลยค่ะ นี่นี่นี่
ไปดูเลย
มาดูเลยค่ะ มาดูใกล้ๆ ซูมซูมที่เท้าคิงคองก่อนนะคะ ซูมซูมค่ะ ซูมซูมดูเท้าก่อนนะคะ ขึ้นไป เท้าใหญ่มาก
อันนี้อะไรมือ
มือ
ใหญ่ไหม
มือคิงคองใหญ่มาก
ตรงนู้นมีอีกตัวนะทุกคน ตรงนู้นตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะ นี่เป็นสะพานนะ เดินลำบากมาก ขึ้นช้าๆทุกคน สะพานนะ ขึ้นช้าๆนี่ทุกคน ตัวโคตรใหญ่เลยฮะ นะนี่ทุกคนอยู่ด้านหลัง อ่า เห็นยัง นี่ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆ เย้ โอ้
มันมีทางขึ้นด้วยนะ
หน้าใหญ่มากน้องแม่
หน้าเหมือนกันไหมคะ
ค่ะ หน้าเหมือนกันมาก
ดูดูจมูก จมูกเหมือนไหมคะ ค่ะมีนกด้วยค่ะ
อะไรนะ
มีนกนก เสียงดังๆเนี่ยนกบิน จับนกได้แล้วค่ะทุกคนจะพากลับบ้านค่ะ
เอาไปเลี้ยงไง
เอาไปเลี้ยงค่ะ นกอะไรคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นกพูดหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปจุดถ่ายรูปจุดต่อไปนะคะตามมาเลยแต่ว่าตรงมุมนู้นเป็นสระมรกตมีคนมาเล่นน้ำเยอะ เจอแล้ว ตามมาเลยค่ะ ก็เป็นคิงคองอีกหนึ่งตัวนะคะซึ่งด้านในเขาจะทำให้แบบ ถ่ายรูปได้ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ส่วนอันนี้เป็น หญ้าเทียมค่ะ เป็นหญ้าเทียม เป็นต้นไม้ปลอมนะคะ
มาทำอะไร เดี๋ยวเรานะครับทุกคนเดี๋ยวเราไป อีกจุดหนึ่งนะ ตรงนี้นะครับมีนกด้วยทุกคน เขาทำจากฟางหมดเลยนะรวมทั้งคิงคองด้วย อ่าตรงนี้นะฮะเป็นนก นี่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 ทุกคน อันนี้เป็นนก นกอะไรน้องแป้ง
นกเหยี่ยว
ใช่นะ
นกเหยี่ยว
นี่ตาทำจากอะไร
ตาเขาทำจากกะลามะพร้าวค่ะสวยมากเลย
ดูตามัน อันนี้ นี่หัวอันนี้หัวคิงคองนะทุกคน นี่ หัวคิงคอง ปากกว้างมาก เหมือนเลยเหมือนเลย
พี่กับน้องค่ะ ถ่ายถ่ายรูปกับน้องนี่
จมูกเหมือนกันมาก อีกตัวหนึ่งนะทุกคนอันนี้เป็นเสือเขี้ยวดาบ เดี๋ยวผมพาทุกคนมาให้ดู นี่นี่อยู่ด้านหลังผม เห็นยังอ่าเดี๋ยวดูกล้อง อันนี้เป็นเสือเขี้ยว ดาบ โอ้ ดูเขี้ยวของมันนะ เขี้ยวของมันทำมาจากไม้ทุกคน นี่ทำมาจากไม้ นะตัวมันทำจากฟาง นี่เท้านะครับ ทำจากฟางแล้วก็อันนี้เป็นไม้ โอ้ สุดยอดนะฮะคนสร้าง นี่เป็นด้านข้างมันนะทุกคน อันนี้ที่ผมยืนอยู่เป็นหอปราการนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นไป นี่สูงมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปทุกคน อันนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับเป็นหอปราการ อันนี้ขึ้นไป นะฮะ โอเค วันนี้เรามาฝนตกนะฮะ
วันนี้ไม่มีคนเลยค่ะ
ใช่ไม่มีคนนะครับวันนี้เรามา
มีเราอยู่สองคน
อ่า นี่ขึ้นมาชั้นสองเดี๋ยวผมขึ้นไปอีกนะฮะชั้นสาม กำลังขึ้นไปนะทุกคน โอ้
คุณ Yib ขึ้นมามันจะโหกไหมคะ
อะไรนะ
คุณ Yib ขึ้นมามันจะโหกไหม
เหรอ อันนี้ขึ้นมาชั้นสุดท้ายนะฮะด้านบน สูงมากครับทุกคน นี่คือบรรยากาศข้างหลัง นี่อยู่ด้านหลังนะฮะ เป็นไงชอบไหมเลย ตอนนี้เปิดบริการแล้วนะฮะสำหรับใครที่อยากจะมาเนาะน้องแป้งเนาะ
ใช่ค่ะ
ให้
อยู่ทางเข้าสระมรกตเลยค่ะ
ใช่อยู่ทางเข้าสระมรกตนะทุกคนถ้าใครอยากจะมาก็ มาเที่ยวกันดูครั้บ
โอ แต่ว่าที่นี่จะมีเป็นค่าบริการเข้าชมด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ท่านละ สี่สิบ บาท ส่วนเด็กน่าจะอยู่ที่ สิบ บาท
ยี่สิบหรือเปล่า
สิบ หรือ ยี่สิบ ไม่แน่ใจ
ฮะผู้ใหญ่สี่สิบนะครับแล้วก็เด็กยี่สิบบาท
<laughs> ที่เดอะ พิตต้า วิลเลจ สระมรกตค่ะ
โอเคฮะทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะก็พาทุกคนนะครับมาชมบรรยากาศนะฮะชวนแล้วกันนะครับมาเที่ยวกันดูนะครับ นะ อี พี ใหม่ เจอกันนะครับกับคลิปอะไรนั้นติดตามชมกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
เย้
ย